กลับมากันต่อนะคะในเบรกที่สองของรายการของเรานะคะคุณผู้ชมค่ะนะคะการประกวดนางงามแต่ละประเทศเนี่ยเขาก็จะมีตำนานนะคะตำแหน่งอยู่ได้ไม่นานแต่ตำนานจะอยู่กับเราตลอดไปนะคะหนึ่งในนั้นก็คือการประกวด Miss Planet นะคะ International สองพันยี่สิบสี่ นะคะเป็นคลิปที่สร้างรอยยิ้มนะคะให้กับคนทั่วโลกกันเลยทีเดียวนะคะในการมอบมงกุฎ Miss Planet นะคะอันนี้มันเป็นคลิปเก่านะรัน สองพันยี่สิบสี่ ใช่ไหม สองพันสิบเก้า ใช่ไหมเออสองพันสิบเก้านะคุณผู้ชมขานะคะแล้วก็มีการเชิญผู้ชายคนหนึ่งขึ้นไปมอบมงกุฎนะคะแล้วก็คงจะมอบไม่เป็นนะคะมอบไปมอบมากลายเป็นละครจักรจักรวงวงเดี๋ยวเราไปชมคลิปดังกล่าวกันเลยดีกว่าค่ะ นะคะ สงสารแต่แม่ปลาบู่นะคะอาศัยอยู่ในท้องนาทีนะคะเออนะคะ อย่าเพิ่งเข้าใจผิดนะคะว่าเป็นละครเกาะเพชรเจ็ดสีทางช่องเจ็ดนะคะหรือว่าเป็นละครเกี่ยวกับเรื่องปลาบู่ทองอุทัยเทวีไม่ใช่นะคะคือคนสวมมงกุฎเนี่ยไม่รู้เรื่องนะคะแล้วก็สวมผิดนะคะ <laughs> นี่คือการประกวดมิสแพลเน็ตนะคะยุคเก่านะคะ อ่ะลงคลิปนางงามเพื่อนบ้านนะคะเขาบอกว่าชุดคล้ายโอปอนะคุณผู้ชมนะคะจริงๆแล้วโอปอเนี่ยชุดไปคล้ายฟิลิปปินส์นะ ชุดไปคล้ายฟิลิปปินส์นะคุณผู้ชมค่ะชุดนี้เนี่ยนะคะสมัยก่อนเนี่ยฟิลิปปินส์เขาใส่ใส่ประกวดในบ้านเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นสีสีชมพูนะคะมีปีกนะคะและตอนหลังเนี่ยเขาเปลี่ยนมาเป็นสีทองตอนประกวดมิสยูนิเวิร์สนะคะคนนี้ชุดสีทองข้างบนเนี่ยคนนี้คนแรกนะคะแรกๆเลยที่ใส่แล้วก็มาเป็นโอปอชุดนี้ทำไมโอปอถึงต้องใส่เพราะว่าโอปอเราก็ต้องยอมรับว่าบริเวณแขนเนี่ยน้องเล็ก น้องเป็นคนแขนเล็กเพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องเป็นชุดที่เปิดไหล่เพราะไหล่น้องสวยแต่ว่าแขนน้องเล็กเพราะฉะนั้นเนี่ยเปิดไหล่แล้วก็ขยายปีกออกไปเพื่อที่จะต้องปิดบริเวณแขนที่มันค่อนข้างที่จะเล็กออกไปนะคุณผู้ชมขาก็จะมีนางงามหลายคนนะคะเขาเรียกว่าเป็นชุดที่ออกมาคล้ายๆกันนะคะชุดออกมาคล้ายๆกันนะคะก็ต่างสีสันกันไปไม่ว่ากันนะคะก็เรียกว่าเพื่อนบ้านอาเซียนนะคะไม่ว่าจะเป็นนางงามจากสปป.ลาวก็เคยใส่มาแล้วนะคะในการประกวด วี เอ อาร์ แอนโทเนียโพซิลนะแอนโทเนียนะคะเราใส่มาก่อนเรานะคะแต่คนแรกเนี่ยเป็นฟิลิปปินส์นะคะฟิลิปปินส์ด้านบนนะคะคนนั้นนะคะแล้วก็ล่าสุดนะคะมิสแคมโบเดียนะคะมิสแพลเน็ตใช่ไหม แพลเน็ตแคมโบเดียก็ใส่มาด้วยเช่นเดียวกันมีปุ่งมีปีกทุกคนอยากบินได้นะคะทุกคนอยากมีปีกนะคะก็แล้วแต่ค่ะนะคะแต่ว่าเจ้าของชุดจริงๆเนี่ยนะคะที่มันจะคล้ายๆอย่างเงี้ยนะคะก็น่าจะเป็น หนึ่งพันเก ก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด นะคะนั่นก็คือลูปิต้าโจนนะคะลูปิต้าโจนนะคะหรือมิสโจนนะคะจากเม็กซิโกนั่นเองนะคะจะใส่ชุดลักษณะอย่างนี้แต่ก่อนลูปิต้าโจนนะคะหนึ่งเก้าเก้าศูนย์เนี่ยก็นางงามเม็กซิโกก็จะใส่แบบนี้เหมือนกันแต่เป็นสีน้ำเงินแต่มันโด่งดังตอนปีหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งนี่แหละค่ะตอนที่ลูปิต้าโจนใส่ชุดลักษณะคล้ายๆอย่างนี้นะคะปิดแขนเอาไว้นะคุณผู้ชมค่ะนะคะก็สวยกันตามแบบนะคะไม่ว่ากันนะคุณผู้ชมเพราะว่าชุดราตรีมันก็มีสิทธิ์ที่มันจะมาต้องมันก็ต้องเหมือนกันคล้ายกันอยู่บ้างนะคะ หลายคนนะคะก็อยากจะให้วีณาซิงนะคะหรือปวีณาซิงเนี่ยกลับมาประกวด Miss Universe Thailand ในปีหน้าอีกนะคะมีทั้งด้อมมีทั้งคนเชียร์ในอย่างเยอะแยะมากมายบางคนก็บอกวีนามาได้เลยบางคนก็บอกเจสซี่ก็จะมานะคะแล้วก็บางคนเขาก็บอกว่านะคะไอกันก็จะมานะคะแพลวก็จะมาด้วยเช่นเดียวกันนะคะทีนี้เนี่ยนะคะเดี๋ยวเราจะต้องมาดูนะคะว่าวีนาเนี่ยสรุปสุดท้ายเนี่ยนะคะเธอนั่งไลฟ์สดอยู่แล้วก็มีคนไปเชียร์ให้เธอมาเธอจะตอบว่ามาหรือไม่มาเราไปฟังคำตอบจากปากวีณาซิงหรือว่าวีณาซิงกันเลยดีกว่าค่ะ
ไปต่อมิสอินเดีย เธอจะไม่ประกวดแล้วมิสมัสอะไรไม่ประกวดทั้งนั้นพอ ประกวดสักมิส ไม่เอาแล้วสามรอบ แต่ละรอบคือ บูด ไม่ประกวดสักมิสนะคะ
ไม่ประกวดแล้วนะคะเพราะว่าน้องเหนื่อยแล้วเนาะ เหนื่อยมากแล้วสามรอบแล้วก็การประกวดนางงามมันกดดันเนาะพี่เต๋าบอกเลยนะน้องๆเวลาเขาประกวดนางงามเนี่ยมันกดดันไม่ว่าจะเป็นมิสไหนนะคะในประเทศไทยเนี่ยมันกดดันหมดหนึ่งเนี่ยนะครับทุกคนก็คาดหวังจะต้องชนะเลิศสองคู่แข่งที่มาแต่ละคนเนี่ยนะคะต่างคนมันก็ต่างเปลี่ยนเปลี่ยนคู่แข่งหน้าใหม่ๆขึ้นมานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะวีณาซิงเขาคงคิดว่าคงจะไม่มาประกวดเรียบร้อยแล้วนะคะเพราะว่าทีแรกก็บอกว่าคงไม่ประกวดมิสอินเดียคงไม่ประกวดแต่เขาบอกพูดว่าสามรอบก็น่าจะโยงถึงการประกวดมิสไทยแลนด์ยูนิเวิร์สด้วยเช่นเดียวกันนะคะอ่ะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะคุณผู้ชมนะคะช่วงหน้านะคะช่วงหน้านะคะอืมอะไรอ่ะ มีชุดว่ายน้ำด้วยเหรอ เวทีอื่นเหรอ เวทีผู้หญิงผู้ชาย เวเหรอ เวทีคุณแม่จากที่ฟิลิปปินส์ อืม วิธีเอามิสแกรนมัมเหรอ มิสกาโมอ่ะ มีเยอะเหลือเกินมิสกาโมอ่ะ ไม่เป็นเพื่อนกับมิสกาโมไปเลยล่ะพักสักครู่ค่ะ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ